จัดบ้านมาตั้งแต่เด็กๆ ตายายเนี่ยค่ะเขาก็จะเคี่ยวเข็นให้เราทำงานบ้านหล่อหลอมทุกวันตั้งแต่เด็กยันโตเลยค่ะมันก็เลยทำให้ หนูมีความสุขกับการทำงานบ้าน เราไม่ใช่แม่บ้านเราเป็นนักจัดระเบียบบ้านเราจัดบ้านด้วยศาสตร์และศิลป์เราไม่อนุญาตให้ลูกค้า spark joy เรา เน้นความจริงเราเป็นตัวช่วยคุณจะหาของเจอแล้วคุณจะติดใจ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันฉันฉันเก่งอะไรบางอย่างแล้วก็ฉันมีศักยภาพอะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยากขุดตัวเองออกมาค่ะก็เลยมานั่งทบทวนดูว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราทำอะไรมาบ้างเลยเลือกในสิ่งที่ทบทวนนะทำอะไรมาเยอะที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่าทำอะไรมาเยอะที่สุดอยู่กับอะไรมากที่สุดเพื่อเราจะได้เอาตรงนั้นไปต่อยอดพอเรามานั่งตกตะกอนนั่งคิดนั่งลำดับชีวิตตั้งแต่เด็กมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าอ๋อ เออเป็นเรื่องงานบ้าน ที่ทำมาตลอดทั้งชีวิตแล้วยังไงต่อนะคะก็เลยมาได้คำจำกัดความของคุณมาริเอะนะคะเป็นนักจัดระเบียบบ้านเราก็เลยโอเค เราไม่ใช่แม่บ้านเราเป็นนักจัดระเบียบบ้านเราก็เลยเอาคำนี้มาเป็นอาชีพต่อยอดในเมืองไทยซึ่งเราศึกษาแล้วว่ามันยังมีน้อยนะนักจัดระเบียบบ้านดีๆเก่งๆมันยังมีน้อยมากถ้าฉันได้ เอามาเป็นอาชีพมันนะก็น่าจะดีและเป็นสิ่งที่ฉันทำแล้วมีความสุขรักด้วยชอบด้วย ตากับยายเป็นครอบครัวคุณแม่นี่ก็เป็นคนที่ชอบอยู่บ้านสะอาดเป็นตัวอย่างให้หนูตั้งแต่เด็กๆส่วนตายายเนี่ยค่ะเขาก็จะเคี่ยวเข็นให้เราทำงานบ้านเขามีหน้าที่นะคะมี timing มีเวลาให้กับเราว่า จะต้องทำอะไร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 ก่อนที่เราจะไปโรงเรียนหรือหลังจากที่เราจะกลับมาจากโรงเรียนมันเป็นแบบนั้นทุกวันหล่อหลอมทุกวันตั้งแต่เด็กยันโตเลยค่ะมันก็เลยทำให้ หนูมีความสุขกับการทำงานบ้านทำให้หนูไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่แล้วมันก็กลายเป็นตัวหนูไปแล้ว
A little different than all the rest. I quite old-fashioned wear a hat, sometimes play chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling.
จัดไปก็รกจัดไปก็หาของไม่เจอไม่จัดดีกว่าหนูอยากจะบอกว่าถ้าคุณรู้วิธีหลักการจัดรู้วิธีการจัดนะคะคุณจะหาของเจอแล้วคุณจะติดใจเราเนี่ยใส่ระบบให้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ตรงไหนนะคะหาเจอแน่นอน เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การันตีนะคะ ส่วนที่หาไม่เจอเนี่ยมันก็ก็มีบ้างก็โทรมาหาเรา ซึ่งหลังจากโทรหาเราแล้วเขาก็หาเจอ แมวบินนะคะ เราไม่ได้มีบริการรายชั่วโมง ไม่ได้มีบริการรายวัน แล้วก็ไม่ได้คิดตามตารางเมตรนะคะ แต่เราคิดตามปริมาณความรกของสิ่งของที่คุณมี เรารับจัดเคส บ้านรกทั่วไปนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ผู้ป่วยโรคสะสมของ ผู้ป่วยจิตเวชนะคะ รับจัดโกดังออฟฟิศนะคะ รับจัดคลังสินค้านะคะ รับจัดบ้านผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว และรับเคลียร์บ้านนะคะ รับย้ายบ้านนะคะ แล้วก็ ลูกค้าย้ายมาแล้ว อยากใส่ระบบนะคะ อยาก reset ใหม่ เซตให้มันสวยนะ เราก็รับจัดด้วยค่ะ เราจัดบ้านด้วยศาสตร์และศิลป์ ศาสตร์ก็คือจัดด้วยหลักการ การมีการใส่ระบบนะคะ มีการทำด้วยความรวดเร็วนะคะ ศิลป์ก็คือจบด้วยศิลปะนะคะ มีความสวยงามออกมาด้วย ไม่ใช่เพียงแต่กับว่าจัดอย่างเดียว เรามีการกำหนดระยะเวลาเสร็จสิ้นนะคะ ไม่เกิน สาม วัน ไม่เกิน เจ็ด วัน ไม่เกิน หนึ่ง วันนะคะ เพื่อให้ลูกค้ารู้รู้สึกว่า โอเค เดี๋ยวมันจะจบภายในวันนี้วันนี้ระวางแผนกับชีวิตต่อ ซึ่งมันก็ดีทั้งลูกค้าและตัวเราด้วย สิ่งหนึ่งที่เรามีความแตกต่าง มีความชัดเจนนะคะ ในคอนเซปต์ของเราก็คือเราไม่อนุญาตให้ลูกค้า spark joy เราเน้นความจริงให้คุณปล่อยวางได้ ให้คุณทิ้งได้ เราเชื่อว่าสิ่งของเนี่ย มันไม่สำคัญ มากกว่าจิตใจอะ มากกว่าการที่คุณโล่งเราก็เชื่อว่า คุณไม่สามารถ spark joy หรือเลือกหรือใส่ใจกับข้าวของคุณทุกชิ้นในบ้าน คุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ประเด็นต่อมาก็คือ ต้องเกิดความไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ไว้ใจเขาไว้ใจเรา เราทำงานไม่ได้ถ้าคุณรู้สึกหวาดระแวงตลอดเวลา เราก็ต้องให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เราจะไม่ได้ค่อยเข้าไป ในทรัพย์สินของเขาสักเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าส่วนมากเขาก็จะเก็บไว้เรียบร้อยอยู่แล้ว อันดับแรกนี่คือ จินตนาการให้ได้ก่อนว่าความโล่งความว่างเปล่าเป็นยังไงสองก็คือ ลูกค้าควรที่จะทำใจ ยอมรับ นะคะว่า บางอย่างมันจะต้องไปนะถ้าคุณอยากให้มันแบบบรรลุผลนะอยากให้มันเป็นอย่างแนวอย่างที่เราทำนะคะสามลูกค้า ก็ควรเก็บทรัพย์สินของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะเพื่อความสบายใจเนาะของทั้งสองฝ่ายแล้วก็ พอเรามาเจอกันเราก็คุยกันเลยค่ะว่าอยากให้ห้องเนี้ยทำอะไร อยากให้ห้องเนี้ยเป็นรูปแบบไหนนะคะเราก็จะทำตามโจทย์ลูกค้าค่ะเราก็จะแนะนำลูกค้านะคะว่าเนี่ย จัดไปแล้วเนี่ยถ้าไม่อยากให้รกเลยอะข้อแรกก็คือคิดก่อนซื้อ ซื้อมาปุ๊บ <coughs> ต้องกระจายทันที เสื้อผ้า ต้องอยู่ในหมวดเสื้อผ้านะคะ ของใช้ก็กระจายมันทันที อย่าไปกองไว้อะค่ะนึกออกไหมคะมันจะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่คุณเข้ามาบ้านปุ๊บคุณก็จะวาง วันหนึ่งมันก็จะเป็นกองกองกองนะแต่ถ้าคุณใช้วิธีกระจายทันทีหลังจากที่คุณซื้อมาเนี่ยรับรองว่ามันจะไม่มีกองอยู่อะอย่าพยายามสะสมนะคะอะไรที่ตัดใจได้ตัดใจ อะไรที่มันทิ้งได้ค่ะทิ้งก่อนเลย หนึ่งมันให้ความสุขนะคะความสุขที่เกิดขึ้นทันทีทันตานะคะ มันเหมือนกับ first impression ที่เราเปิดประตูเข้าไปในโรงแรมแล้วเราก็รู้สึกว้าวนะคะความรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะสองเราเชื่อว่าการที่เราทำให้บ้านของลูกค้าเนี่ยสะอาดเรียบร้อยเนี่ยค่ะมันจะต่อยอดไอเดียให้เขาได้มีการวางแผนในชีวิตเพิ่มมากขึ้น การที่เราอยู่บ้านสวยๆมีชีวิต ที่สะอาดเรียบร้อยนะคะบ้านอยู่ดี อยู่ที่มันเรียบร้อยอ่ะมันจะทำให้สุขภาพจิตเราอ่ะดีมันให้มันให้ความรู้สึกแบบ ไม่ขมักขมัวไม่ไม่ไม่พันผัวพันปนเปนะคะแต่หนูเชื่อว่าคนที่มีประสบการณ์หลังจากจัดบ้านไปแล้วอะค่ะเขาจะได้รับความรู้สึกที่ใหม่ๆอะค่ะ โดยเฉพาะกับเด็กๆนะคะถ้าเกิดว่าเด็กเคยอยู่บ้านรกมานะคะแล้ววันหนึ่งบ้านมันแบบเกิดเรียบร้อยขึ้นมา เด็กเขาจะมีจินตนาการอะไรหลายๆอย่างณปัจจุบันนะคะ คนเราเนี่ยจะเห็นความสำคัญข้าวของมากกว่าพื้นที่ใช้สอยสังเกตไหมคะซื้อซื้อซื้อเก็บเก็บเก็บสะสมสะสมจนเราแทบจะไม่มีทางเดินนะ แต่พอวันหนึ่งอะค่ะ เราก็จะรู้เองว่าของเนี่ยมัน มีความสำคัญน้อยกว่าพื้นที่ใช้สอยนะ วันที่คุณมีห้องที่เป็นห้องนอนจริงๆอะมันมีความสุข แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีการที่คุณมีครัวที่คุณสามารถทำกับข้าวได้จริงๆอะค่ะ มันเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณได้จริงๆแล้วมันมีความสุขจริงๆ นอกจาก skill ที่เพิ่มมากขึ้นเราได้เรียนรู้มนุษย์อะค่ะ ว่ามนุษย์มีหลากหลายความคิดมีหลากหลายความชอบนะคะตรรกะของเราที่เราว่าดีแล้วที่เราว่าสวยแล้วมันไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะคะเราจะต้องปรับตัวเองเข้าหา สิ่งแวดล้อมเข้าหาลูกค้าเราได้ความสุขแล้วนะเราได้ความสุขจัดแล้วเราเห็นแววตาเห็นแบบความ happy ความดีใจของลูกค้าเราก็มีความสุขเราได้ทักษะเพิ่มมากขึ้นนะคะเราได้เรียนรู้สิ่งของบนโลกนี้ค่ะมากขึ้นจากที่เราจากที่บ้านเราไม่มีอะค่ะหรือบ้านลูกค้าคนนี้ไม่มีเราก็ไปเจออีกบ้านหนึ่งมันเป็นเรื่องที่สนุกเราได้เรียนรู้ว่า character ของมนุษย์ของแต่ละคนนะมันมันแตกต่างกันนะแล้วมันตรรกะของเราพื้นฐานของเรามันไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะคะมันทำให้เราต้องใจกว้าง มันทำให้เราเปิดใจ เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ